คนเอ่อยินดีต้อนรับเขาสู่อซองมาหน่อยคือเก่าพี่น้อยสบายดีพี่น้องบนเนี่ยสบายดีเอ่อวันนี้เนาะพี่น้องเนาะกะว่าสิได้กลับบ้านพี่น้องเลยกะบวัได้กลับซ้ำพี่น้องเนาะกับว่าเมื่อเช้านี้พี่น้องเยฝนตกแห้งแห้งพี่น้องเนาะกะได้กลับเอ่อมาคือเก่าพี่น้องเลยกะคือซีเป็นมื้ออื่นใช่นเนาะถ้าพังเมืองพนกันพี่น้องเลย น้ำพึ่บ่ตกแม่นน้ำพึ่ตกเนาะก็ได้เมื่อสิสิเมื่อมอื่นอ่ามาน้อยกอยากมาอ่าขอบุกับคุณพ่อเนาะอ่าที่ว่าผาคองอ่ามาให้น้องคนชักเพิ่นเนาะอ่ามีหยังพ่นเนาะกสิให้พี่น้องเฮาได้กันพี่น้องนี่คือมาม่าเนาะมาม่าได้ก็ก็ ส่งกับเสื้อพี่น้องเอ้ยเนาะส่งกับเสื้อพี่เนาะแล้วก็มีอีโป้แน่พี่น้องเนาะอีโป้แน่แล้วก็สมัยมีอีหยังดอดไฟบ่ดอดไฟบ่พี่น้องเนาะก็หงเนาะบ่ฮู้งลอง่เบิ่งนบ่ฮู้บ่ลององเปิดเบิ่งเปิดตรงๆเยนอยก็ัว่าอีหยังเนาะพี่น้องเอ้ยเปิดเนาะ

น uh, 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 ั่นเฮียหนังสือเพิ่นว่าเออัออิตูครับเนาะปิเนาะเนาะแล้วก็น้องอันะตูเนาะนี่คืออ่ยังพี่น้องละเนาะมละยังละใหญ่พี่น้องก็ีละใหญ่เนาะมีหลายบในนี่ เกิดสิบกุ้าไนหนุ่มๆเลยเดี๋ยวขัดกันเนาะถุงใหญ่ซื้อพี่เนาะนี่คือเป็นมาละกินุกพี่น้องเลยกนุช่องถุงมาละกินุกแต่ดองถุงบ่ให้ต้อแม่เพื่นหองถุงแม่ให้ตแม่เพื่นถุงหนึ่งหน่งแล้วก็อันนี้ให้เพื่อนยูบ่ไม่ได้ให้เนาะเพื่นบ่เอาเพื่นเอาแต่ถุงเนาะแล้วก็เพื่อนเอาแต่ถุงนี่คือหยางพี่น้องให้ยดุนเนาะคือหยางพี่น้อง อันนี้ก็คือเราไดนเงาสีเปิดเบื้องเนาะแบาคืออิงย่างพี่น้องเลยอ่าพอคนก็ได้ผามให้พี่น้องเลยจากทางไทยพูดเลยเนาะเป็นพอหักพอน้อยเองพี่น้องก็ดีดีพี่น้องเนาะพอน้อยเขาไม่ยังตอบแทนเพี่น้องเลยนี่พี่น้องดีใครเบื้องเนาะอ่าเป็นอย่างพี่น้องนี่แค่แค่พี่น้อง

อาได้ซีเครื่องพี่น้องเลยโอ้พี่น้องม่น้อยกต้องการมัดนพี่น้องเลยได้อีกนะเนาะกะคักีพี่น้องพอคุณผ่ามาให้พี่น้องเนาะดีใจลายพี่น้องอีกหน่อยกันเลยอ่านี้สากได้ซีหูเนาะซีเครื่องได้พี่น้องเลยทุนบอนเนาะย่งบท่านได้ สามหมืนมินิแอร์พี่น้องเอ้ยสามหมื่นสามหมื่พาพี่น้องสามหมื่นพายสามหมื่พี่น้องบ้านหน่อยก็ต้องการมาดลนี่น้องเนาะแต่มมีเงินซื้อน้องเอ้ยอเป็นออกให้เอาหน้าสบายพี่น้องเพราะว่ามันมีไฟฟ้าเนาะกะแต่พอเป็นกระเด้อเอาอันนี้มาให้พี่น้องเอ้ยกะ่ชีสรวกสบายแน่เนาะเพราะว่าโมได้มีแสงอาทิตย์น้องเอ้ย มันแบตเตอรี่ซิโลเนาะกะเทียบสาดเอาพี่น้องเอ้ยกะสิดนแน่เนาะว่าใหญ่พี่น้องเอ้ย30,000มิลแอมพี่น้องแม่นนาะ30,000นพี่น้อง30,000แอมยางรบ่ได้พี่น้องรบ่ได้พี่น้องนี่นี่พี่น้องนี่สั์รุ่นใดเนาะพี่น้องเนาะบปนอยกะบ่ฮู้รุ่นมันพี่น้อง giờ xị hay nó và đun đầy này mà tiền chẳng ra thì nọ ní nhá, cái ní xay xay sát nọ nọ xay sát xay sát kẹ nó bưng nó, wow. nó. như nó. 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 nó mà tiền đầy เนาะเนาะเนาะลองเปิดเครื่องพี่เนาะเอาปิดเนาะเอาปิดเนาะเนาะโทรศัพท์แน่เนาะกระชีลองเปิดเครื่องมือพี่เนาะแบบนี้ใเป็นดุนใดเนาะอเนี่เนาะน้อยกต่ยังมาขึ้นท่านเคยใส่พี่เนาะเครื่องเหมือที่เนาะ รุ่นอย่างเนาะลูกลิ้นกระลายอยู่พี่เนาะกระลองเล่นต้องบึงพี่นเนาะเลยอันนี้เป็นซื้อมาหายเนาะคนซักเคนเนาะเลยกระดี้งมือดีใจลายพี่เนาะเนาะแต่เนาะคนซักเห็นคืซสิดีใจพี่เนาะเห็นบอกโอ้เนะาะพอม้อน,นี้แกเพิ่นกกรอรุ่นรอรุ่นอยู่พี่เนาะแต่ว่าลลเมืเ่อบ่ได้คองทางคองทางอยู่เนาะ ก็เมื่อบ่ได้พี่น้องเพราก็ขาเช้านี่ฝนแห้งๆเนาะฝนตกกระทงฝนตกกระทงก่อนเม่นบ่ได้แตคือสีเป็นมื่ออื่นพี่น้องเนาะเนาะสับเนาะดีมุกดีใจหลายพี่น้องบ้านน้อยก็ได้ที่ว่าพอเป็นก็ได้เออ่คือสีประมาณนี้พี่น้องเนาะของผักมากอะพี่น้องเนาะแต่ มีคือให้เห็นพี่น้องเนาะอ่ามาหน่อยก็ดีใจหลายหลายพี่น้องเลยที่ว่ากอเป็นกะเออสงสารพ่อชักเพื่อนพี่น้องเนาะอีโตนพ่อชักเพื่อนืัวเพื่อนบ่มีโทรศัพท์เล่นพี่น้องเนาะกับเออเพื่นอยากกินยังไงมาหมกมาหม่างสิพี่น้องเอยเพื่นก็ได้อยู่ฝั่งไทยคนหนึ่งเนาะเปล่นเป็นประหักของมาหน่อเองเนาะเดว่า น้อยก็มีอย่างหลายเนาะอย่างขามหมดพ่อหนุ่ใส่เนาะพ่ออยู่ดีมีเฮงเนาะคงจะอยู่ใดคงขยันอย่างีเนาะปัถนาสิ่งใดขอให้ได้สมปัถนาเนาะแล้วการหาเงินหาค้ำเนาะให้ลูกให้เรื่องแล้วก็ยิ่งขึ้นไปเนาะพ่อเนาะสาธุเนาะคือสิเป็นอื่นในพ่ระองพ่อที่นี่ก็คือสิปักอีกกระคืนหนึ่งพระองค์นี่เองนี่หายเฮงเนาะ นี่ก็เป็นดอทไทยเลย่น้องเด้อยเหมนเด้ดดอดรอทไพยดอทไทยย่เนาะดรอทไพยแต้หนังสืออ่านหนังสือหนาะเปิดเนี่เนาะสารแบตเอาพี่น้องโ,โอ้มีใน,นคลิปอีกพี่น,อนอ้อ,อ,นองเ,เนานะเก็บชอวัอยพี่น้องเออคลิปยังคลิปยังเนาะบ้านไอนยังพูดพี่น้องนเ,นเออบ้านไอยกี่ว่าอีหยังเดิว่าพับไต่พี่น้องเห็นบ่กพับไหวคักๆพี่น้องเลย นี่น้องยังขาดบนอะไรน,นี่บันอยามักสุดใจเลยน้องเอยมักอีเนะาะมัมกแหงบ่แหงมัแมมกแหงบวกเคยเนาะเคยว่าสิสิหลนะเป็ไงเคยคิดเคยฝันมาสิเล้กว่าม่มีเงื่อ,อนองเอ้ยอ่งงนี่อแวา่ออวามันเก็บไห้หลายๆเนาะสามหมื่นกว่าพี่นองเอ้ยเหมือนอวิอนอวิจอ์เนาะ ครูสิหลายมื้อตึกเด้พี่น้องเอ้ยบัน้อยก็ได้ครูสิบ่ได้เข้ามาบ้านดูปานใดเนาะว่าอยู่หัอยู่นาก็ยุ่งนําเรื่อํางานพี่น้องเ้ตันีไว้้ก็สิง่ายน่พี่น้องก็เนาะสุดท้ายนี้บน้อยก็เอ่อต้องขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเพราะว่าเอาไโอกาสหน้าเนาะกอีย่างพี่น้องเอ้ยคนที่เข้ามาเนาะก็อย่าลืมพี่น้องกดติดตามกดเอ่อไลค์กดแชร์ให้น้อยเด้อพี่น้องเด้อ ก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บ้านน้อยเน้่กัน้องเอเนี่ยพันธุ์ชาเพื่นเนี่ยพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้กับาน้อยก็เสียใจขอตัวจบคลิปก่อนพี่น้องเออไว้โอกาสหน้าเนาะแล้วก็สุดท้ายนี้เนาะบาน้อยก็มีอย่างใดต้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเฮาอยู่ดีไม่แห้งเพื่อสุขคนเนาะกรมเจ็บจะได้กรมไข่อยามีปัตนาเชิงใดก็ขอให้ได้สมดังปัตนาพี่น้องเอบาน้อยกะมีอย่างใดมันจะขึ้นหมดพอน้อยใจเนาะ พีใหน้องเขาอยู่ดีแห้งเบิดสขู่คนแล้วก็ได้กดติดตามให้บ้าน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ้าน้อยเนาะก็สิได้เห็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเขาได้หลับชมไปน้ำกันพี่น้องเลยว่าเห็ดคลิปอย่างเนาะก็สิได้อ่านวันนี้ก็สุดท้ายนี่บ้าน้องก็ต้องขอตัวลาก่อนเนาะขอการคำว่าสบายดี